สวัสดีครับวันนี้ต๋องพากินพาเที่ยวย่านสามแพร่งนะครับก็จะมารีวิว ก๋วยเตี๋ยวคั่วเจ้าดังนะครับที่ผู้ว่าชัชชาตินะครับได้มารับประทานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วป้าเพียรครับอยู่ตรงสะพานไม้นะครับริมคลองวัดราชบพิธนะครับชุมชนเฟื่องทองนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วนะครับขายมามาตามสามสิบสี่สิบปีนะครับ นี่คือป้าเพียรนะครับเจ้าของร้าน
น้องจ๋าถ้าใครจะตักน้ำหมูแดงมาตักได้นะจ๊ะ น้ำหมูแดงอร่อยนะมาราดเอา หาเองเด้อ
นี่ฮะลูกค้านะครับมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมานั่งกินกันนะครับ
อ้าวแล้วอันนู้นเสร็จแล้วอันนี้ทำ
บรรยากาศร้านก็อยู่ตรงนี้นะครับถ้ามาจากคลองวัดราชบพิธนะครับ ก็มุ่งหน้าเข้ามาประมาณไม่เกินห้าสิบเมตรนะครับก็จะเจอร้านนะครับ นี่คือคลองนะครับ คลองหลอดวัดราชบพิธนะครับ
ไปร้านหมูแดงไหม โต๊ะกลางผู้หญิงเสื้อชมพู เสื้อชมพูล่า นี่ไม่ใช่เป็นไปได้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ลงเพจ เอาชาม
สามกระทะเลยนะตอนนี้
ของคุณพี่เอาอะไรกลับบ้านจ๊ะ แล้วน้องสองคนน้องเอากลับบ้านสั่งเลยนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทานก่อน
สองคนที่ร่มอ่ะ
เดี๋ยวหนูถามแป๊บนึง
นี่คือบรรยากาศริมคลองนะครับวัดราชบพิธนะครับ ฝั่งทางนี้ก็คือวัดราชบพิธนะครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับป้าเพียร นะครับส่วนฝั่งทางนู้นก็จะไปทางเส้น ถนนเฟื่องนครนะครับ ถนนตีทองนะครับ ก็พูดง่ายๆครับอยู่ตรงซอยเจริญกรุงนะครับซอยหนึ่งนะครับเข้ามาเจริญกรุงซอยหนึ่งนะครับตรงเข้ามาก็จะเจอพระพรหมนะครับ แล้วก็ให้ท่านเลี้ยวขวาเข้ามานะครับแล้วตรงเข้ามาก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วป้าเพียรนะครับ
น้ำปลาหรือน้ำอะไร
น้ำปลาอยู่นู่น
วันนี้ลูกค้าเยอะเป็นพิเศษนะครับใกล้ช่วงบ่ายโมงก็ยังมีลูกค้าอยู่นะ
น้ำปลามาเอาน้ำหมูแดงราด อันนี้ธรรมดาหรืออะไร พิเศษสองโต๊ะหลัง โต๊ะโล่ง
เอาละครับวันนี้ผมก็ พาคุณผู้ชมนะครับมา เฮียต๋องพากินพาเที่ยวย่านสามแพร่งนะครับก็ได้มารีวิวร้านอาหารย่านนี้นะครับ แต่สำหรับก๋วยเตี๋ยวว่าเพียนนี่ครับก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนสามแพร่งนะครับอยู่ชุมชนเฟื่องนครตอกพิสูจน์นะครับผม นะครับห่างจากสามแพร่งมาประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นะครับเลยกระทรวงมหาดไทยมานะครับ